ข่าวต่างประเทศนะคะไปดูกันที่สภาพอากาศเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งที่เยอรมนีแล้วก็ที่อังกฤษค่ะที่ยังคงมีพายุหิมะพัดถล่มอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลต่อการจราจรทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศค่ะ โดยพายุหิมะยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องและอุณหภูมิก็ต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส เป็นสาเหตุให้การจราจรทั่วทั้งเยอรมนีประสบปัญหาวุ่นวายเมื่อวานนี้ เพราะนอกจากจะทำให้หลายร้อยเที่ยวบินต้องยกเลิกไปแล้วค่ะ ยังทำให้การจราจรบนมอเตอร์เวย์ติดขัดอย่างหนักอีกด้วยโดยเฉพาะที่รัฐบรันเดนเบิร์กทางตะวันออกของเยอรมนีที่เกิดเหตุรถบรรทุกหลายคันลื่นไถลตกถนนหลายแห่ง ขณะที่รถยนต์ต้องวิ่งไปอย่างช้าๆเนื่องจากพื้นถนนเต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งปกคลุม
ส่วนที่นครแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นสนามบินขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศนั้น ปรากฏว่าผู้โดยสารหลายร้อยคนต้องตกค้างอยู่ภายหลังจากที่มีการยกเลิกเที่ยวบิน สองร้อย เที่ยว ส่วนที่อังกฤษหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้การเดินทางทั่วประเทศประสบกับปัญหาวุ่นวาย และทำให้เกิดปัญหาในการออกมาจับจ่ายซื้อของสำหรับประชาชนทั่วไป เนื่องจากช่วงสุดสัปดาห์เป็นช่วงที่ประชาชนจะออกมาเตรียมซื้อสินค้าสำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงทางด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาออกคำเตือนถึงสภาพอากาศเลวร้ายในกรุงลอนดอนทางตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษจากหิมะที่สูงถึง ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ